สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เก่งเหมือนเป็นมันนก อย่างนี้เธอใช่เลยจ้า ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา อันนี้สิมันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางแม่เป็ดแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆไม่ก็ไม่เคยไปถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงนะ วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเก่งอยู่แค่ในซอย อย่าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้า จะพาไปดาวอังคาร ไปแว้นกันบนสวรรค์ที่พาให้กันเร็วมา จึงไปให้เก่งเหมือนปลา บินสูงให้ไปเถิดฟ้าบินไปให้ท่าอย่างนกบิน ถีบตกยานแล้วแม่สิถีบตกยานเอะอะมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน ดูควางหูควางตาไม่เข้าใจบอกเลยไม่ฟิน ที่จะไปไกลแสนไกล สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเจอกับครูนกนะคะ มา สัญญาณชัดดีเนาะ มาเจอกับมิสแกรนด์นี่ค่ะ of Universe นะคะที่หน้าเพจนะคะครูนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาลค่ะ วันนี้นะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ <laughs> เด็กเด็กเป็นอย่างนก อย่างนี้ที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา อันนี้นี่มันใช่เลยครึ่งกึ่งกลางกลางแม่เป็ดแม่เซ็งจุงใบว่ายน้ำก็ดูเฉยๆเป็นก็ไม่เคยจะถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงนะ วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเก่งอยู่แค่นี้ซอยที่อยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆ ไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วค่ะ จะพาไปดาวอังคาร ไปแว้นกันบนสวรรค์ที่พาให้กันเร็วมาดังถึกเท่าให้กันดึงมาในเก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปเถิดฟ้านี่ไปให้ท่ายังนกบิน ถีบตกยานและแม่สิถีบตกยานสิอาจเป็นน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน ดูควางหูควางตาไปแดง จะถีบให้ตกจานบินกันดาวไกลๆแสนไกล จะอยู่ใจตกยานและมาเถีบตกยานเอะอะมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน ดูควางหูควางตาก็ไม่เข้าใจดอกเลยไม่เป็น จะถีบให้ตกจานบินก็รับไปไกลแส ไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต มา สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ สวัสดีนะคะทีมงานจากต่างประเทศนะคะฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์ แถวยุโรปนะคะอังกฤษนะคะสวีเดนนะคะอิตาลีนะคะโห South อะไรนะอเมริกาใต้ก็มีนะคะนอร์เวย์ นะสวัสดีทุกคนอย่างรวบตึงนะคะสวัสดีคุณกานิกาสวัสดีคุณวัชราด้วยนะคะสวัสดีคุณจิราพรนะคะขอบคุณทีมงานแอดมินนะคะของครูนกทุกคนเลยจริงๆนะคะรายนี้ผมบอกเลยว่าใครดูโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะกับ โปรแกรมพิเศษค่ะที่คุณนกนะตั้งใจบรรจงสร้างขึ้นมา 21 วันนะจงสั่งให้ตัวเองรวยซะนะคะ วันนี้ day ไหนละคะ day ที่ 8 แล้วภาษาพารวยค่ะคุณขาอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยนะสวยมากเลยค่ะครูขอบพระคุณมากค่ะแม่สวยมากขอบคุณค่ะนะคะอ๋อสวัสดี จิราพรจันทอุบลด้วยนะคะทีมงานทั่วโลกเลยจริงๆนะวันนี้คุณนกบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะตั้งแต่เช้าแล้วมันรู้สึกแบบตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ค่ะตื่นเต้นกับเรื่องราวดีๆค่ะที่เขาจะเข้ามาในชีวิตเราเยอะมากเลยบอกเลยว่าชีวิตคุณนกนะเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะเปลี่ยนไปแบบโอ้โหเหมือนกับเสกได้อะอย่างที่ชื่อเพจของคุณนกในวันนี้ก็คือเสกความสุขอะเสกความสุขด้วยกฎจักรวาลนะเพราะคุณนกรู้ความลับจักรวาลว่าเฮ้ยความสุขเนี่ยคือสารตั้งต้นนะของความสำเร็จทุกด้านของชีวิตนะคะคุณขาเลิศที่สุดแล้วนะคะใครที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีนะคะคุณนกนะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตนะจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะได้ตื่นรู้กับตัวเองนะตื่นรู้กับคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตานะคะคุณนกเริ่มต้นจากการให้ตัวเองได้มีความสุขค่ะให้ตัวเองก่อนอันดับแรกค่ะให้ตัวเองได้เบิกบานให้ตัวเองได้ร่าเริงแจ่มใสให้ตัวเองได้กินอิ่มนอนหลับให้ตัวเองได้ไปเที่ยวสถานที่ตัวเองอยากจะไปอ่ะให้ตัวเองได้แบบ ได้แต่งตัวสวยๆให้ตัวเองได้แบบมีความสุขในทุกด้านอ่ะนะคุณนกอนุญาตตัวเองค่ะอนุญาตตัวเองมีความสุขค่ะคุณคะคุณฟังไม่ผิดหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่คุณรู้ไหมว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนเกิดจากสิ่งที่เล็กๆนี่แหละเขาเรียกว่าอารมณ์และความรู้สึกนะเปลี่ยนแปลงที่อารมณ์และความรู้สึกค่ะอนาคตเราเปลี่ยนเลยชีวิตเราเปลี่ยนเลยคุณนกนะคะได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเยอะแยะมากมายเกิดเรื่องราวมหัศจรรย์กับคุณนกเยอะมากๆค่ะเพราะคุณนกเชื่อนะคะใช้ความเชื่อนำทางค่ะเชื่อและเราศรัทธาในจักรวาลเราเชื่อด้านดีเนาะคุณนกนะคะพอมาเรียนรู้กฎจักรวาลชีวิตเปลี่ยนอนุญาตตัวเองมีความสุขปุ๊บนะพอได้ความสุขปุ๊บเนะคุณนกรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลเราเป็นเนื้อแท้เรารู้สึกค้นพบ ในความสุขของตัวเองอะ พอเวลาที่เรานะคะมีความสุขแล้วเนี่ยเราจะใช้ประตูแห่งความสุขของเราค่ะในการดึงดูดเสกสร้างเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณนกอนุญาตตัวเองมีความสุขปุ๊บนะคะคุณนกสามารถเสกเงินนะคะเสกเงินเสกความสุขได้เสกแฟนได้เสกครอบครัวที่น่ารักได้นะเสกการแบ่งปันคืนสู่สังคมเสกการงานที่ดีได้เห็นไหมคุณนกใช้ความสุขในการเสกหมดเลยค่ะซึ่งจากอดีตค่ะเราเป็นคนที่สุขไม่เป็นนะสุข มันก็สุขแป๊บเดียวค่ะมันก็แบบกลับมาทุกข์อีกแล้วอ่ะเราจะอมอยู่กับความทุกข์มากกว่านะพอมารู้กฎจักรวาลครูบอกว่าให้ปล่อยวางเรื่องทุกข์ให้เร็วค่ะแล้วก็กอดเรื่องราวสุขๆไว้ให้แน่นๆนะคะอันไหนที่ทุกข์เราก็ทิ้งให้ไวอ่ะทิ้งให้ไวดับทุกข์ให้เร็วค่ะโดยการลุกขึ้นมาเต้นมาบ้านะคะเบิกบานคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตจากการลุกมาเต้นนี่แหละเต้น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 นะคะเต้นเปลี่ยนชีวิตนะเบิกบานขั้นสุดค่ะเปลี่ยนชีวิตง่ายมากนะคุณนกเพียงแค่อนุญาตตัวเองมีความสุขแต่ก่อนก็เป็นคนที่คิดเยอะมาก่อนนะคะคิดเยอะเครียดจริงจังกับชีวิตมากนะคะโดยเฉพาะงานที่เราทำคุณนกเป็นอดีตพยาบาลนี่ค่ะแล้วก็จะเครียดอยู่กับงานที่เราทำจริงไหมเครียดกับคนไข้เครียดกับเพื่อนร่วมงานต่างๆบางทีเราก็เก็บเรื่องราวเล็กๆน้อยๆค่ะมาคิดมันทำให้เราไม่มีความสุขเลยอ่ะ คุณนกนะคะเริ่มมีภาษาทางการงานที่ไม่ดีแหละตอนนั้นนะคะในอดีตพอเรามีภาษาทางการงานที่มันไม่ดีอ่ะมันก็จะส่งผลให้เราแบบทำงานไม่มีความสุขพอมันทำงานไม่มีความสุขปุ๊บก็ส่งผลต่อการเงินงานเงินก็จะแบบติดๆขัดๆบ้างนะคะเห็นไหมมันส่งผลไปหมดเลยเพราะเราไม่มีความสุขอ่ะฉะนั้นเวลาที่เราหาเงินด้วยความทุกข์เราก็จะหาด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยเงินที่หามาได้มันก็จะไม่อยู่กับเราค่ะมันก็ต้องมีเหตุอ่ะที่ต้องจ่ายเงินหรือต้องมีคนต้องเอาเงินเราไปอ่ะเห็นไหมฉะนั้น ความสุขสำคัญหลายคนนะคะวิ่งตามหาวิธีการตามหาเงินตามหาความสำเร็จแต่คุณน่ะไม่ได้เริ่มต้นที่ความสุขก่อนถึงคุณจะร่ำรวยแต่คุณก็ป่วยเป็นโรคอยู่ดีอะถึงคุณจะทำงานเยอะมากๆเห็นไหมคุณเคยเห็นคนที่เขาทำงานเยอะไหมแล้วเขาไม่มีเวลาให้ครอบครัวค่ะครอบครัวก็แตกแยกนะคะเห็นไหมมันไม่ได้มั่งคั่งทั้ง6ด้านของชีวิตค่ะเราโคตรโชคดีค่ะคุณเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆเลยนะคะที่ตื่นรู้เร็วค่ะตื่นรู้กับครูสิตาตื่นรู้กับกฎจักรวาลค่ะได้ไปอ่านหนังสือ The Secret นะคะของลอนดาเบิร์นนะคะหลายเล่มเหมือนกันนะคะแล้วก็อ่านหนังสือคนระดับโลกนะคะที่เราอ่านอ่ะเรายิ่งเข้าใจยิ่งตื่นรู้ไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันคือกฎที่คนระดับโลกเขารู้กันคุณนกได้ใช้กฎระดับโลกค่ะบวกกับกฎวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่ากฎนิวรอนนั่นเองคุณต้องไป search ใน YouTube แล้วล่ะนะเพราะเขามีเยอะมากเลยนะตอนนั้นเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้อะไรเนาะเราก็ไปเสพข่าวลบๆเราก็ไปดูข่าวไปดูละครไปดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดราม่ามันก็เลยทำให้ชีวิตเราค่ะดราม่าเป็นอย่างที่เราเสพเลยจริงๆคุณนกหยุด stop เรื่องราวทุกๆลบๆค่ะไม่ดูข่าวลบๆนะไม่ฟังเพลงลบๆนะไม่ดูละครน้ำเน่าเลยเอาตัวเองค่ะมาพัฒนาเรียนรู้ในด้านที่มันรวยได้นะพัฒนาตัวเองนั้นสมองให้อาหารสมองดูคลิปครูสิตาค่ะอ่านหนังสือคนระดับโลกค่ะนะส่องคนสำเร็จเท่านั้นคุณนกจะติดตามครูสิตาติดตามครูเอย่าแล้วก็ติดตามครูกฎจักรวาลที่เขาโด่งดังในประเทศไทยอ่ะจะเข้าไปติดตามว่าเฮ้ยทำไมเก่งจังเลยทำไมเก่งจังเลยสักวันฉันจะเป็นเหมือนเขาสักวันฉันจะเก่งเหมือนเขาค่ะคุณนกมีความคิดว่าเฮ้ยฉันนี่แหละจะเป็นครูกฎจักรวาลเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจอันดับหนึ่งของโลกนะเรามีความคิดแบบนี้นะคะมันจึงทำให้เราแบบทะยานฟ้าพัฒนาตัวเองเข้าคอร์สแคมป์สัมมนากับครูสิตาเยอะมากๆค่ะเข้าเรียนคอร์สนะคะไปคอร์สไปแคมป์เยอะเพราะอะไรเพราะเราต้องการเปลี่ยนชีวิตนะคะคุณนกเรียนครูกับครูสิตาเนี่ยเพื่อต้องการเปลี่ยนชีวิตนะพอคุณนกได้ประตูแห่งความสุขปุ๊บ คุณนกลงทุนกับการเรียนก่อนนะคะเรียนกับครูสิตาค่ะเรียนเรียนเรียนนะเข้าคอร์สแคมป์สัมมนานี่ไปตลอดเลยนะคะเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยยิ่งเรียนก็ยิ่งเก่งยิ่งเรียนก็ยิ่งรวยเห็นไหมเพราะสิ่งที่ได้มันแพงสุดคือตรงนี้ค่ะปัญญาค่ะคุณนกเกิดปัญญาเกิดการตื่นรู้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าคุณนกเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดเลยปรับลุคตัวเองใหม่หมดเลยนะตั้งแต่กริยาท่าทางนี่ค่ะอุ้ยก๊อปปี้ครูนะคะก๊อปปี้คนสำเร็จ <coughs> หมดเลยเห็นไหมเพราะเราต้องการเป็นเหมือนเขาคุณนกมีไอดอลค่ะตอนนั้นเราก่อนหน้าที่จะรู้จักกฎจักรวาลเราไม่มีไอดอลอ่ะคือเราไม่รู้เรา จะก๊อปปี้ใครเราไม่รู้เราต้องใช้ชีวิตยังไงอ่ะเพราะสังคมในตอนนั้นเรามันแคบมากคุณนกก็ทำงานอยู่กับคนไข้ทำงานอยู่กับแค่โรงพยาบาลแค่ตึกเล็กๆเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอนาคตมันจะเป็นยังไงก็เลยแอบมีความคิดว่าเฮ้ยสักวันฉันจะท่องเที่ยวทั่วโลกสักวันฉันจะได้แบบเป็นมี passive life นะอยากนอนตอนไหนอยากตื่นตอนไหนก็ได้อยากเที่ยวไหนนอนนั่นอะไรประมาณนี้เราเคยมีความคิดแบบนั้นแล้วชีวิตคุณนกก็พลิกผันค่ะได้มาเจอครูสิตาได้มาเจอคลิป21วันคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตก็เป็นอย่างที่เคยคิดเคยตั้งเป้าไว้หมดเลยอะไรที่ตั้งเป้าไว้ค่ะสำเร็จหมดทุกอย่างเลยอะนะคุณนกสำเร็จทุกอย่างไม่ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยตั้งแต่ทำงานคือทุกอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ในชีวิตเราสำเร็จหมดเลยอะค่ะ เราก็เลยแบบเฮ้ยต้องการกำหนดชีวิตตัวเองใหม่ละไม่เอาแล้วกับเส้นทางนี้ค่ะเพราะงานประจำที่เราทำอยู่น่ะมันไม่ได้ทำให้เรารวยเพราะเราปรารถนามี100 ล้านน่ะเราถ้าเรายังนั่งทำงานประจำอยู่มันก็เลยทำให้เราแบบ ดีดตัวเองออกมานะคะพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองแบบต้องมาทำงานที่มันรวยได้ ตอนนั้นนะคะที่คุณนกรุกจากกฎจักรวาลคุณนกนะคะยังทำงานประจำอยู่สิ่งที่คุณนกได้ตอนนั้นก็คือความสุขค่ะคุณนกได้ประตูแห่งความสุขในการทำงานค่ะคุณนกมีความสุขกับการทำงานพยาบาลมากอ่ะซึ่งจากแต่ก่อนเราไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเราไปทำงานด้วยความ แต่ละวันนะคะตื่นเช้าขึ้นมาคุณนกตื่นเต้นมากๆเลยไปทำงานด้วยความเบิกบานคุณนกขอบคุณงานประจำนะคะที่ฉันทำในแต่ละวันขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณหัวหน้างานขอบคุณโต๊ะนะขอบคุณเก้าอี้ที่ฉันนั่งทำงานนะบัลลังก์แห่งนี้ทำให้ฉันมั่งคั่งขอบคุณปากกาดินสอแฟ้มงานต่างๆขอบคุณโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆที่ใช้บันทึกงานของฉัน ทำให้ฉันสำเร็จในงานอย่างง่ายๆสบายๆขอบคุณตะแกรงล้างแผลห้องทำแผลสำลีแอลกอฮอล์เข็มต่างๆคุณนกนั่งขอบคุณนะขอบคุณไปเกิดปิติสุขไปค่ะขอบคุณไปเกิดความสุขอ่ะแล้วพวกคุณรู้ไหมเวลาที่เราขอบคุณนะคะแล้วทุกสรรพสิ่งอ่ะที่เราขอบคุณเขากลับสนับสนุนเราค่ะคุณนกได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งที่คุณนกนั่งทำงานได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลน่ะเนี่ยคือมันคือปาฏิหาริย์มากมายเลยจริงๆแล้วมันก็ส่งผลให้งานที่เราทำค่ะสำเร็จง่ายๆสบายๆแล้วก็มีความสุขค่ะมันทำให้เราแบบเบิกบานอะร่าเริงแจ่มใส Alert อยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งคนทั่วๆไปค่ะเขาก็แบบอาจจะเฮ้ยทำไมมีความสุขจังเลย ทั้งๆที่งานมันอาจจะเครียดค่ะ แต่เราก็ตีบวกได้เราก็มีความสุขในรูปแบบของเราได้ ทุกคนเครียดค่ะ ทุกคนมีความทุกข์ค่ะ แต่เราเบิกบานได้ เพราะอะไร เพราะเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ นี่คือคีย์แพงค่ะ คุณนกเริ่มต้นจากการมีความสุขนะคะ สุขจากการทำงานค่ะ คุณนกสุขจากการที่คุณนกทำงานประจำก่อนนะคะ ขอบคุณงานประจำทุกวันเลยด้วยหัวใจอันซาบซึ้งและสำนึกรู้คุณที่งานประจำของคุณนกค่ะ ส่งผลให้คุณนกมั่งคั่งมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้มีเงินมีทองไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวทำให้คุณนกมีสมองอัจฉริยะมีสติสัมปชัญญะมีหน้าที่การงานที่ยอดเยี่ยม มีชื่อเสียงมี ยศถาบรรดาศักดิ์ทำให้คนนับหน้าถือตาเราอะในสังคม ขอบคุณเขาขนาดนั้นค่ะ ขอบคุณทุกวันด้วยค่ะ คุณนกขอบคุณงาน พอเราขอบคุณจนเกิดปิติสุขแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้เราค่ะมีความสุข แล้วคุณนกก็ลามไปถึงงานอนาคตค่ะ ขอบคุณงานประจำนะที่จะส่งผลให้ฉันมั่งคั่งในงานอนาคตนะ ตอนนั้นคุณนกก็มีความคิดว่าเฮ้ย ถ้าฉันปรารถนามี100 ล้าน ถ้าฉันยังนั่งทำงานประจำอยู่ มันก็ไม่ได้สอดคล้อง ฉะนั้นฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้ไปทำงานที่ฉันรัก ฉะนั้นฉันก็ต้องเริ่มต้นจากขอบคุณแล้วก็สำนึกในงานประจำที่ฉันทำก่อน แรกๆก็มีอาจตกหลุมความโลภค่ะ มีแบบว่าเฮ้ย นั่งคาดหวังนั่งรอคอยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่วะเอ๊ะเมื่อไหร่วะฉันจะได้ลาออกจริงๆเมื่อไหร่วะซึ่งมันผิดกฎจักรวาลเนาะมันผิดคลื่นน่ะคลื่นที่เราคาดหวังรอคอยหรือว่าเราไม่มีความสุขอะมันเป็นคลื่นที่ดึงดูดไม่ได้มันตกคลื่นค่ะคุณนกจับอารมณ์ตัวเองได้ค่ะก็นะกลับมาอยู่ในรูปตัวเองใหม่ค่ะก็ไปนั่งสมาธิค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แหละฉันจะอยู่ในคลื่นนั้นไม่ได้ก็คือเราจับสติตัวเองได้คุณนกก็กลับไปค่ะกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะเริ่มมีความสุขณปัจจุบันน่ะขอบคุณงานนะเพราะงานมันส่งผลต่อการเงินค่ะงานส่งผลต่อการเงินคุณนกขอบคุณงานประจำแล้วก็ พูดขอบคุณไปถึงงานอนาคตอ่ะ รู้ไหมคะมันเกิดปาฏิหาริย์เยอะมากเลยนะมีคนเอาเงินนะคะมาให้คุณนกเงินจากที่แบบไม่เคยได้อะก็เงินมันก็เข้าเราแบบง่ายๆสบายๆอ่ะแล้วนั่งขอบคุณงานธุรกิจออนไลน์อ่ะนะแล้วของก็ขายดีอ่ะสินค้าทุกตัวคุณนกขายดีหมดทุกตัวเลยอะค่ะแล้ว มันโคตรมหัศจรรย์ไม่รู้จะพูดยังไงว่าเฮ้ยมันเกิดปาฏิหาริย์เยอะจริงๆเพียงแค่เราแบบมีความสุขแล้วสำนึกรู้คุณในงานทุกๆงานเลยนะงานธุรกิจออนไลน์นี่เป็นธุรกิจที่คุณนกรักค่ะ คุณนกก็ขอบคุณงานประจำส่งที่ทำให้ฉันมั่งคั่งในงานอนาคตขอบคุณธุรกิจออนไลน์ของฉันนะที่ทำให้ฉันแบบได้แบ่งปันเรื่องราว ใช่แล้วนะคะขึ้นผู้นำหลักล้านขอบคุณมากค่ะ โอเค ไปต่อนะคะ อ่ะไปต่อพอเราสำนึกรู้คุณในงานใช่ไหมเพราะครูสิตาได้สอนไว้ว่าเงินมาจากงานค่ะเรารวยจากไหนเรารวยเพราะเราทำงานเราไม่ได้รวยจากหวยอ่ะเราไม่ได้ตั้งเป้าว่า เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราต้องรวยจากหวยอ่ะคุณนกตั้งเป้าว่ารวยกับงานค่ะคุณนกก็มานั่งขอบคุณธุรกิจออนไลน์ค่ะขอบคุณสินค้าของฉันขอบคุณกล่องพัสดุขอบคุณสินค้าแล้วสินค้าคุณนกก็ขายดีขายหมดนะขายหมดทุกตัวเลยอ่ะมันเกิดปาฏิหาริย์แล้วคุณนกก็ได้รับเงินนะคะมากมายจริงๆเงินมันเข้าหาคุณนกเยอะมากเลยนะคะแล้วมีความสุขคุณนกยิ่งมีความสุขยิ่งตื่นเต้นยิ่งเบิกบานเงินก็ยิ่งเข้าของก็ยิ่งขายดียิ่งออกมาสร้างคุณค่ากับผู้คนสินค้าก็ยิ่งขายดียอดวิวคุณนกนะคะไม่ได้สูงนะตอนที่ไลฟ์สดนะคะเวลาที่ไลฟ์สดหน้าเพจอะไรเงี้ยยอดวิวหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยแต่ขายของโคตรดีเลยค่ะเพราะเราเหนือมนุษย์นะเพราะเราใช้การตลาดเหนือมนุษย์นะคะเรามีความเชื่อว่าเราขายดีมันไม่เกี่ยวกับยอดวิวเนาะคุณนกก็เชื่อว่าเฮ้ยฉันขายดีฉันยิ่งสร้างคุณค่าฉันยิ่งออกมามีความสุขมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นเรามีความเชื่อเราใส่คีย์ตัวเองแบบนี้นะมันจึงทำให้เราแบบ มั่งคั่งร่ำรวยอ่ะร่ำรวยในทุกด้านของชีวิตนะคะพอคุณนกดึงดูดความสุขได้แล้วใช่ไหมคุณนกก็ใช้ความสุขค่ะดึงดูดธุรกิจคุณนกก็ได้ลาออกจากงานประจำค่ะจากการที่คุณนกขอบคุณงานขอบคุณงานแล้วทุกคนก็ส่งคุณนกค่ะมารวยกับงานธุรกิจออนไลน์ซึ่งเป็นงานที่คุณนกรักคุณนกรักในสิ่งที่คุณนกทำอยู่ตอนนี้ค่ะรักงานค่ะถามว่าตอนที่เราทำงานประจำเรารักไหม เราก็รักเขานะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยค่ะไม่ได้มีความสุขเหมือนในอดีตแล้วเรารู้สึกว่างานที่เราทำอยู่ในอดีตอะนะมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นอะถึงเราจะมีความสุขมากแค่ไหนงานมันก็ไม่ทำให้เรามี100 ล้านได้เพราะมันมีเพดานเงินเดือนนะคะมันก็เลยทำให้คุณนกตัดสินใจค่ะลาออกจากงานมาทำงานที่รักได้แต่หลายคนนะคะถามคุณนกว่าคุณนกขา คือพี่น่ะเป็นข้าราชการแล้วทีนี้ครอบครัวไม่ให้ลาออกแต่ว่าพี่ก็อยากรวยอ่ะ แล้วพี่ก็อยากจะมีชีวิตแบบเนี้ยได้ไหมที่จริงน่ะคำตอบก็คือมันก็ได้นะคะถ้าคุณรักในข้าราชการหรือว่ารักในงานที่คุณทำอยู่คุณจงมีความสุขกับงานเถอะค่ะแล้วงานเขาจะส่งผลให้คุณเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของคุณในงานของคุณคุณอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะรักคุณสนับสนุนคุณแล้วงานก็จะส่งเสริมคุณเองอ่ะถ้าคุณรักในงานที่คุณทำอยู่นะคะคือเวลาที่เรารักมันจะเกิดการแบบพัฒนางานมันจะทำให้เราแบบดูสดใสดูออร่าดูมีความสุขกับงานงานเขาก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้เราอะ มั่งคั่งอะอะไรก็แล้วแต่งานทุกงานทำให้เรารวยได้นะคะสำเร็จได้ในงานแต่คุณนกเลือกนะมีโอกาสคุณนกก็เลยคว้าโอกาสนะคะมาทำธุรกิจนะที่มันทำให้เราอะมั่งคั่งได้อะทั้ง6ด้านของชีวิตแล้วก็มีความสุขได้คุณนกก็เลือกงานที่ฉันรักจริงๆค่ะตัดสินใจนะคะลาออกจากงานมาทำงานที่ตัวเองรักเพราะเชื่อว่ารักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักยังไงแม่งก็เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยแน่นอนค่ะเพราะธุรกิจออนไลน์ค่ะตอนนี้มาแรงมากในยุค 5G แล้วก็เป็นธุรกิจที่เศรษฐีของโลกเขารวยกันเห็นไหมคุณนกหาข้อดีหาแคตตาล็อกด้านดีค่ะมาสนับสนุนค่ะวิคนที่เขา สำเร็จในโลกออนไลน์นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณนกนะมีครูสิตาเป็นไอดอลค่ะเห็นไหมครูสิตาเป็นมหาเศรษฐีครูสิตารวยจากการทำออนไลน์ค่ะคุณนกเชื่อว่าฉันรวยเหมือนครูได้ ฉันเก่งฉันรวยเหมือนครูได้แล้วคุณนกก็ มาถูกทางแล้วบอกตัวเองว่าฉันมาถูกทางแล้วทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำเพราะงานส่งผลต่อด้านการเงินงานคือเงินงานเนี่ยมันทำให้เรามั่งคั่งอ่ะธุรกิจของเราเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากเท่าไหร่การเงินของเราก็ยิ่งผลิดอกออกผลมั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นเท่านั้นยิ่งเราออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนค่ะนะเราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นเรามั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิตค่ะจักรวาลสนับสนุนทุกๆด้านจริงๆมันไม่ใช่แค่รวยการเงินอย่างเดียวค่ะรวยน้ำใจรวยการแบ่งปันรวยรอยยิ้มรวยการให้เห็นไหมคือมันได้มากกว่าคำว่ารวยอ่ะมันรวยทุกๆด้านของชีวิตอ่ะเนี่ยภาษาพารวยถ้าวันนี้คุณยังทำงานประจำอยู่คุณก็ขอบคุณงานประจำของคุณค่ะที่เขาให้ข้าวให้น้ำให้อาชีพของคุณที่เขาพาคุณนะคะมีอยู่มีกินมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาจนมาถึงทุกวันนี้ และงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้เขากำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนด้วย คุณต้องขอบคุณแล้วก็สำนึกรู้คุณค่ะแล้วคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองในงานค่ะ งานก็จะทำให้คุณแบบ ทำให้คุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณนกนะคะตื่นรู้กับครูสิตามากๆเลยว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรักในสิ่งนั้นพอเรารักในสิ่งนั้นปุ๊บเราก็จะพัฒนามันคุณนกเนี่ยพัฒนาตัวเองนะคะเพราะรักธุรกิจออนไลน์ค่ะพัฒนาตัวเองมากนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าค่ะพัฒนาทุกอย่างนะฝึกฝนนะคะเศรษฐีเขาทำอะไรฉันทำ ก๊อปปี้คนสำเร็จเห็นไหมเราก็จะพัฒนาเรียนรู้พัฒนาเรียนรู้ได้อีกเพิ่มเติมได้อีกทำมันได้อีก เพราะเราพร้อมที่จะนะสำเร็จง่ายๆสบายๆเนี่ยนะคะภาษาพารวยมันไม่ใช่แค่รวยการเงินอย่างเดียวมันรวยทุกด้านแต่คุณต้องขอบคุณสำนึกรู้คุณในงานค่ะโอเคไหมฉะนั้นนะคุณนกนะต้องขอบคุณตัวเองเป็นล้านๆครั้งค่ะที่ตัดสินใจนะคะมาสำเร็จในงานธุรกิจออนไลน์เพราะเชื่อว่างานนี้ค่ะมันจะสร้างคุณค่าให้กับผู้คนไปทั่วโลกเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะตายไปนะเราก็ได้ทิ้งนะสิ่งที่ดีๆอ่ะคลิปเราก็ยังอยู่นะได้สร้างตำนานให้กับตัวเองค่ะและก็เป็นตำนานของตัวเราเองนี่แหละให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานให้กับโลกไว้นะเรามีความยิ่งใหญ่ในตัวเองนะฉะนั้นทุกคนก็ยิ่งใหญ่ในตัวเองได้เหมือนกัน ภาษาพารวยคุณก็ขอบคุณค่ะขอบคุณให้มากขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณการเงินของเราอ่ะคุณต้องสำนึกรู้คุณให้มากๆไม่ว่าเงินจะเข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณต้องขอบคุณเขาค่ะสำนึกรู้คุณเขาทุกบาททุกสตางค์มันคือเงินที่สร้างคุณค่าให้กับเราอ่ะนะในวันที่ครูสิตาติดลบ10 ล้านนะเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทครูสิตาเนี่ยเป็นคนที่ยากจนมาก่อนนะคะแล้วขึ้นมามี100 ล้านได้อ่ะคุณนกเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ของทุกคนด้วยทางลัดเนี่ย เชื่ออย่างมากๆเลยว่าเฮ้ยกฎจักรวาลมันจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ค่ะว่าใครที่ได้เดินตามครูสิตาสำเร็จทุกคนอย่างแน่นอนนะคะคุณนกก็เป็นคนหนึ่งนะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะคะที่จะทำให้ ทุกคนนะคะมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันผ่านคำสอนของครูสิตานั่นเอง โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณนกนะคะใช่แล้วนะเวลาที่เรามีความสุขเราก็จะพัฒนามันได้แล้วก็จะรักในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็จะดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคุณนกมาสั้นนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้อย่าลืมไปดู 21 วันของครูสิตาเพื่อเปลี่ยนสันดานเพื่อเปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยนะเราต้องเทนะขยะออกให้หมดเพื่อประจุพลังใหม่นะคะบวกกับดูคลิปปัจจุบันหน้าเพจของครูสิตานะมันจะสำเร็จเร็วมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมนั่งสมาธิด้วยนะคะการนั่งสมาธิคือการปล่อยวางแล้วก็คือการขอบคุณจักรวาลยิ่งเรานั่งสมาธิบ่อยเท่าไหร่เรายิ่งสำเร็จเร็วมากขึ้นเท่านั้นสมาธิ 489 นะคะแล้วก็บวกกับฟังเพลงแคนนอนนั่งเช้านั่งก่อนจะนอนก็ได้นะยิ่งจะทำให้เราจูนจิตกับจักรวาลได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นสำหรับวันนี้คุณนกขอตัวไปแล้วนะคะ นะ <laughs> ไปแล้วสวัสดีค่ะ